อันนี้ย่างอึ่งสุกแล้ว
อันงวดหนึ่งเขาเขาว่าเขาได้ต่อเลยเนาะ
อันตอนนี้มันจะมีนา
หน้าอะไรเนี่ย
พรรษา
ตี
ร้อยห้าสิบ
ไปเดินไปเดินไปนู่น มามามาเดินเดินพลอยมา ได้ถุงแหวแล้วไปถุงแหวไป
จักผู้ใดน้องเพชรน้องควายหน้าตาคือกันแห้ง
เดิน
แม่มันก็ยังลงเว้นน้องแม่
ไอ้เพิ่นปอกเราเขาว่าเอาติ
โอ้ยจ้า จับนี้จับหน่อยจับหน่อย
ปอกแล้ว เหมือนกันบอก อันไหนแซ่บ
มาบ้านย่า
เออเอาน้อยใหญ่เอาน้อยใหญ่ จะกินไว้ ไว้ไปแกงใส่เห็ดบัดนี้ เห็ดได้เราค่ะเห็ด ได้ได้อันนี้ค่ะพี่น้องได้ไว้ จะไปแกง ฮะ
น้องมาบ้านคุณย่าเหรอคะ
ไก่
เอา
ฮึบ
มาบ้านญาติ
จ้า
แก่น้อยแก่น้อยแก่ไก่คนแก่
ไก่ตัวอะไรตา บ่ อันเท่าไหร่อ่ะ บ่ได้ขายมาให้อีหลาเบิ่งติ เอามาให้อีหลาเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ใส่ละอันพ่อใหญ่ผู้ถืออันนี้เด้ มา ไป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 ไกลเออไกลไกลอยู่แล้วอยู่แล้วไอ้นี่ไปเบิ่งกบไปเบิ่งกบทางนั้นไปเบิ่งกบทางนั้นเบิ่งเตาเบิ่งเตาย้ายอยู่
ใจเย็นลูก น้องเพชรน้องพลอย
ไอ้เป่งกองอะไร บอก กองอร่อย ครัวเราบอก
บ่กลัวกระซิบ
โอ้โอเค
ตลาดแตกเลยมื้อนี้มื้อนี้ตลาดแตกเลย
ไปหาไปว่ามันมันมีเตาอยู่ยายมีเตาอยู่
ยายมีเต่าอยู่ค่ะ
หาเตาไปเบิ่งเตา โอ้ยอยากกินผักเขียวเด้
เมื่อยบ่ยาย
ฮะเมื่อยทั้งเมียทั้งเมียทั้งมวน เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่สักครู่ สักครู่สักครู่
ยายก็กิน ป้าน้องเพชรน้องพลอยอุ้มเอาเลย
หอย แม่มีรุ่นอุ้มแล้วบาดนี้มีรุ่นลุยตาไปใส่ตาคือนั้นมาแท้ ที่บ้านไหนยาย ที่บ้านหอยเตยไหมแม่ โอ้ บ่บ่ไก่เด้พี่ อ่ะ หอยเตยพี่หอยเตยซ้ำสูงไหม เขาค้ำใหญ่ไปหันกันเลี้ยวซ้ายเออ ออกบ้าน คือมันแดนสารคามกับกับขอนแก่นมันวะ มันโหอยู่สนทางนั่น
ไปโรงเรียนไปนอนนี่
ยังค่ะยัง
เอาผู้ผู้ผู้อันโอนเราไปทางไหนแล้ว ไปละหุ่นนะแล้วมาเอาโอนโอน
<laughs> เสียขาวโอน ทายโทรศัพท์ เสียขาว <laughs> คนไทยอยู่ เอาเท่าไหร่ สุกแล้วเหรอ สุกหรือยัง อันนี้เหรอ
หาสิบบาท ขาวงามๆนี่มาคงงาม แม่น
ยุ่งเทพบุญ <laughs> เอาให้เอาให้รับค่ารถเลยเด้อ
นี่เนี่ยไม่ง่ายเพิ่น
<laughs> ขอบคุณค่ะ เออแฟนคลับเยอะเลย เพื่อนจะไปเบิ้งเต้าอ่ะเพื่อนอยู่เต้าเหรออยู่เลยค่ะ เอาเอานี้ให้หน่อยครึ่งโลก็ได้ มาหาซื้อผลไม้ได้เนี่ย เต้า องุ่นครึ่งหนึ่ง
ไปแล้วไปเลยอ๋อนั่นไปลืม ไปลืมของ
เออสแกนแล้วคนเอินเจ้าอยู่ <laughs>